IVE เกิร์ลกรุ๊ป Gen 4 สุดฮอตที่น่าจับตามอง ประกอบไปด้วย 6 สมาชิก อันยูจิน กาอึล เรอิ จางวอนยอง ลิช และอีซอ จากต้นสังกัด Starship Entertainment ในช่วงพฤศจิกายนปี 2564 ต้นสังกัดได้ประกาศเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ ภายใต้ชื่อ IVE ที่ย่อมาจากคำว่า I have ที่มาพร้อมกับคำนิยามถึงความสมบูรณ์แบบที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและเสน่ห์ทำให้ทั้ง 6 สาวกลายเป็นที่น่าจับตามองของวงการเคป๊อปไปในทันที
긴 꿈을 꾸게 해.
IVE เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ด้วยซิงเกิลเดบิวต์อย่าง Eleven กับแนวเพลงป๊อปแดนซ์ที่เผยให้เห็นเสน่ห์ความลึกลับของสมาชิกทั้ง 6 คน รวมถึงยังสร้างปรากฏการณ์ด้วยการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่สามารถคว้ารางวัลจากรายการเพลงได้เร็วที่สุดใน 7 วันเท่านั้น และยังขึ้นติดชาร์ตบิลบอร์ดในหลายชาร์ตอีกด้วย ซึ่งหลังจากเดบิวต์ได้เพียง 1 สัปดาห์ IVE ได้ประกาศชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการในชื่อ Dive ซึ่งมาจากประโยคแนะนำตัวของวงนั่นเองค่ะ
Dive into IVE. 안녕하세요, 아이브입니다.
โดยมีความหมายคือ Drive ตกหลุมรัก IVE วันที่ 5 เมษายน 2515 IVE ได้กลับมาอีกครั้งในซิงเกิลที่ 2 Love Dive
숨 참고 love dive.
ซึ่งเป็นซิงเกิลที่กลายเป็นไวรัลและมี challenge ทะลุ 400 ล้านครั้งในคลิป challenge บน TikTok รวมถึงข้อมูลของ Hanteo Chart อัลบั้ม Love Dive ขึ้นสู่อันดับท็อป 10 ของยอดขายอัลบั้มประจำสัปดาห์ของเกิร์ลกรุ๊ปสูงสุดตลอดกาลอีกด้วย
You and I is more than like M town to O town now yeah yeah yeah.
ต่อมา 22 สิงหาคม 2515 IVE ได้ปล่อยซิงเกิลที่ 3 อย่าง After Like สร้างปรากฏการณ์ให้ทั้ง 6 สมาชิกอย่างต่อเนื่อง เมื่อซิงเกิลนี้พุ่งทำลายสถิติ Perfect All Kill ซึ่งถือเป็นเพลงที่ 4 ของปี 2515 และยังถือเป็นไอดอล Gen 4 ที่ทำ Perfect All Kill ได้เร็วที่สุดหลังเดบิวต์ใน 284 วัน
Life is 아름다운 galaxy Be a writer 장르로는 fantasy.
หลังจากเดบิวต์มาได้ 1 ปีกว่า IVE ก็ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเพลงไตเติ้ลอย่าง I Am ที่สร้างปรากฏการณ์ไว้มากมาย ทั้งมิวสิกวิดีโอที่ถูกพูดถึงจนกลายเป็นไวรัล รวมถึงยังส่ง MV ขึ้นอันดับหนึ่งบน YouTube Music Video Worldwide ที่มาพร้อมกับกระแสตอบรับจากแฟนๆ ที่สร้าง Perfect All Kill ตั้งแต่เพลง Pre-Release อย่าง Kitsch ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ และเพลงไตเติ้ลอย่าง I Am อีกด้วยค่ะแน่นอนว่าความปังเกินต้านของ IVE ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ Dive ไทยเก็บเสียงไว้กรี๊ดและเก็บแรงไว้เต้นไปกับทั้ง 6 สาว กับแฟนคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของ IVE แล้วมาสนุกไปพร้อมกันในวันที่ 8 และ 9 กรกฎาคมนี้ได้เลยค่ะ
지나가는 대로 길이거든. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, fire.
You be so my dreams come true. 제일 좋은 어느 날의 데자뷰 머물고픈 어딘가에 나.